สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ แชร์หน้าจอนะครับให้ iPad เป็นหน้าจอที่สองของ MacBook ซึ่งเราสามารถจะทำได้โดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงมาดูกัน อันดับแรกนะทุกคนมาที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ มาที่ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปที่คำว่าการสะท้อนหน้าจอครับ กดเข้าไปครับ และเราก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ ที่มันเขียนว่าการสะท้อนหรือขยายไปยังหน้าจอก็คือ iPad ของเรา คือต้องบอกก่อนว่า สอง ตัวนี้ จะต้องใช้ Apple ไอ ดี ตัวเดียวกัน แล้วก็ต้อง เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ นี่นะครับ นี่คือหน้าจอที่สอง เราสามารถลากเมาส์ ไปมาหาสู่กันได้ แบบนี้เห็นไหมครับ และมันสะดวกอย่างไร เราลองยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะพิมพ์เอกสาร โดยที่เอาตัวอย่างไว้อีกหน้าหนึ่งเป็นต้น ยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะ นี่เลื่อนทำไหมครับ เลื่อนมาได้ ง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ เห็นไหม อ่า ทีนี้อีกอันนึงเราจะ ทำอะไรก็ได้นะครับ จะอ่านหนังสือ จะพิมพ์ข้อคงข้อความนะครับ ได้หมดเลย แบบนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยครับทุกคน ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และถ้าเราต้องการจะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็เข้าไปที่ตำแหน่งเดิมครับ แล้วก็กดออก กดติ๊กออกได้เลยตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย หน้าจอนี้ก็จะ ถูกตัดการเชื่อมต่อ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ